สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆ ครับ ใส่ตุ่มครับพี่น้อง ยามตุ่มกัน ใส่สามหลังนี่ครับ มื้อนี้ใส่สามหลัง ยากงานครับผม พอดีพี่น้องทางบ้านเสียครับ ไปครับ ไปเบิ่งบั้งแรกแหกหมาน เป็นจั่งใดครับ อยู่ไสน้อบั้งแรก เสียงเจ้าของดีจั่งหยังนี่พี่น้อง เนี่ย อีปูครับ ปูตำ ตำอีปูแล้วใส่ดินจอมปลวกนะครับ เอ๊ะ หลังแรกอยู่ไสวะ เดี๋ยวผมหาก่อนเด้อพี่น้อง <laughs> หลงครับ เสียงเจ้าของ นี่ครับ หลังแรก เอาพี่น้อง ใสคือเป็นจั่งซั้นล่ะครับ หึ เบิ่งใสครับ เบิ่งใส ไอ้ ดันคักดันแน่แท้ ตัวไอ้ขวางมัน โอ้ หนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้ม สวยๆ เงียบเบิดเลยพี่น้อง เบิ่งครับ สวยอยู่ครับ เงียบเบิด โอ้ เอาครับผม เบิ่งหลังสองครับ เบิ่งหลังสองกันครับ หลังแรกนะ งามอยู่ครับผม หลังสองแท้พี่น้อง เอาตั้งไว้นี่ครับ บ่ล้มหรอกว่าเนาะ แม่นบ่ น่าแม่นนะครับ หลังสองเขามาเลิกปานนี้นะ บ่ได้ขวดนะครับ ฟ้าวหลาย มาใส่เพิ่นก็โทรบอก เพิ่นเบิดแล้ว นี่ หลังสองอยู่นี่ครับ เสียดายจะใส่น้อยเดียวครับพี่น้อง โอ้ หลังสองครับ ใส่ดันบ่ โอ้โห บ่ดันครับ ใส่ โอ้ เบิ่งครับ โอ้ เอี่ยนน้อยพี่น้อง โอ้ สองตัว เอี่ยนน้อยสองตัวครับ นี่ครับ สองแต้ม ใหญ่ๆ เขาใส่ไปกินเบิดแล้วบ่พี่น้อง เอาครับ ลุ้นหลังที่สาม หลังสุดท้ายครับ ลุ้นหลังสามครับ หลังสุดท้าย สองหลังก็ได้สามตัวแล้วเนาะพี่น้อง หลังสามเสียเนาะ ไข่หยังนี่ <laughs> ทางนี้ดินบ่เหนียวเด้ ใส่หลัง ดินมันอยู่ออกเป็นทรายๆ ครับ เป็นทราย จักฮอยเพิ่นขวาดหยัง ผมว่าใส่บั้งลันใส่นั่นเฮือน โอ้ หลังสามไปใส่เนาะบัดนี้ครับ นี่ครับ ใส่เสียงเจ้าของ นี่ครับ หลังสามเห็นแล้ว เป็นจั่งใด เงียบบ่ ใส่บ่ดันบ่แดนหยังเลยครับ ชึง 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 โอ้ย เหยื่อน้อยพี่น้อง น้อยๆ ครับ ไปครับ มีแก้มือแท้ครับ เดี๋ยวแก้มือครับผม อีกจัก 4-5 มื้อก่อน งานแล้วก่อนครับ เอา ถือว่าหมานอยู่เนาะ สามหลังเข้าทุกหลัง ไปครับผม ผู้ใดมาชมอะ อย่าลืมกดติดตามนะครับผม เป็นกำลังใจกัน ติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ ถือว่าหมานครับผม มื้อนี้ ไปครับ หมานอยู่